สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบอกว่าสืบเนื่องจากนายประมวลผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีแต่กลับใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ไม่เหมาะสมเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เริ่มจากการแจ้งเตือนไปที่บริษัทของผู้เสียหายรายหนึ่งให้เข้ามาชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินประมาณ40กว่าล้านบาท แต่หากยอมจ่ายเงินให้ตัวเองจำนวน3ล้านบาทก็จะเก็บเรื่องดังกล่าวไว้ทำให้บริษัทไม่ต้องชำระเงินภาษี40ล้านบาทก่อนที่ต่อมาจะมีการเพิ่มจำนวนเงินค่าดำเนินการเป็น 3.5 ล้านบาท โดยอ้างว่าจะต้องเอาไปแบ่งกรรมการคนอื่นอีกหลายท่าน จนมีการต่อรองราคาลงเหลือ 3.2 ล้านบาท ซึ่งผู้เสียหายมองว่าพฤติกรรมเช่นนี้ถือเป็นเรื่องไม่เหมาะสมและตัวผู้เสียหายเองก็พร้อมที่จะจ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายจึงตัดสินใจนำเรื่องเข้าร้องขอให้มีการตรวจสอบและสามารถจับกุมนายประมวล โดยนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าว ระบุว่า ตำรวจได้เรียกข้าราชการสำนักงานเขตราชเทวีรวมถึงผู้อำนวยการเขตราชเทวีรวม 12 คนเข้าสอบปากคำในฐานะพยานแล้วซึ่งกทมให้ความร่วมมือทุกอย่างและสิ่งที่เกิดขึ้นกทมจะนำไปขยายผลเพราะเราไม่ยินยอมต่อการทุจริตคอร์รัปชันหากไปถึงใครก็จะต้องดำเนินการอย่างเข้มข้น ส่วนกรณีที่พบรายชื่อในสมุดจดบันทึกของผู้ต้องหามีการระบุว่าถึงที่ปรึกษาด้วยนั้นนายชัชชาติบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นที่ปรึกษาของตัวผู้ต้องหาเองหรือไม่แต่ยืนยันได้ว่าไม่ใช่คณะที่ปรึกษาผู้ว่ากทมแน่นอนเพราะเท่าที่ทราบไม่มีใครเกี่ยวข้องและที่ปรึกษาผู้ว่ากทมทุกคนที่รู้เรื่องตั้งแต่แรกและกังวลว่าอาจถูกมองว่าเกี่ยวข้องจึงสั่งให้ดำเนินการอย่างเต็มที่และตนมั่นใจว่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอนทั้งนี้มองว่าเป็นข้อดีที่ไม่เข้าไปยุ่งเรื่องเหล่านี้เพื่อจะได้ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นายชัชชาติบอกว่าหากสืบพบว่าคณะที่ปรึกษาของตนนั้นกระทำผิดจริงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไม่มีละเว้นว่าเป็นคนของผู้ว่ากทมแต่ขณะนี้ก็ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวข้อง คาดว่าจะเป็นที่ปรึกษาของตัวผู้ต้องหาเองมากกว่าและยืนยันว่ากทมพร้อมทุกอย่างที่จะให้ดำเนินการตรวจสอบความโปร่งใส ถ้าตรวจสอบคนอื่นได้ตัวเองก็ต้องให้ตรวจสอบได้เหมือนกันและไม่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือเป็นใครก็ตามก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มข้น